สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้ก็มีตลาดนัดนะคะ แม่ดาจะมาเลาะดูตลาดค่ะ ตะกร้าสวยจังเลย
งาม
หน่วยเท่าเลอคะตะกร้างามๆนี่นะ
ก็ราคาเดียวกันนี่ได้
เจ็ดสิบอ่ะค่ะเนาะ
ก็เดียวกันนี่แหละ
ตะกร้าสวย เจ็ดสิบ
ในเน็ตมันก็ได้อยู่เนาะ เพราะว่าสั่งจากสวนใหญ่เลยเนาะอันนี้ผมก็ลากมาจากสวนใหญ่ครับ
มีกะหยังกะหยังกะด้ง
ห้าบาทรวมค่าน้ำมันค่าอย่างด้วยกับหกสิบละ ค่าขนมา ค่าน้ำมันขนมาแต่สวนใหญ่
มีครบทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะมีตลาดเล็กๆนะคะ ที่บ้านกกตูมค่ะ และแม่ดาสนใจต้นไม้ หอม สะอม
มีแต่บ่ได้เอามา ต้อง request ไป ถ้าว่าสั่งเอามาให้เบิ่งแน่ก็สิเอามาให้เบิ่ง
ต้นผักหวาน
ต้นเท่าไหร่
ถ้าก้านยาวรุ่นนี้สามร้อย ถ้ารุ่นนี้จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
ทุเรียนคือแพงแท้สะคะ
ก็เหลือเสียง
ก้านยาวบ่
ฮะ
ก้านยาวบ่อันนี้หมอนทอง
เอามาให้เด้อไอ้บรรพุ
หมอนทอง
หมอนทองถ้ารุ่นนี้เนี่ยราคาเริ่มขึ้นแล้วถ้าเป็นตัวนี้นะ
นานะ
เท่าเลย
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ อันนี้นะ หมอนทองบ่
ใช่
ต้นเท่าเลยสันนี่นะ
ตัวนี้รุ่นนี้แปดสิบบาท
แปดสิบ แปดสิบหมอนทอง
มาให้เด้องานไอ้มา
อันก้านยาวกับหมอนทองนี่อันเลยจังดีกว่าเดียวค่ะ อันเลยจังแซ่บกว่าเดียวเนื้อมันน่ะ
ง่าย
เขาก็นิยมถ้าถ้าว่านิยมก็หมอนทองถ้าว่าถ้าจริงๆแล้วก็ก้านยาวรสชาติดีกว่า
อ๋อ
กันยาวคนซื้อกินมาได้ดอกราคามัน
มันราคามันแพงบ่
ราคามันแพง แต่จะปลูกยากกว่าอย่างอื่นเขา ก้านยาว
ว่าปูญามันท้าทายเนาะด็อกเตอร์
<laughs> ด็อกเตอร์มันท้าทาย นี่อันนี้คือเงาะเนาะ
ฮะ
พันธุ์ผลไม้
ก้านยาวยากกว่าอีกไหน
มะพร้าวช่วงนี้แพงด้วยไม่ได้เอามาเลยเนาะ
ถ้าเอาต้นน่ะถ้าเอาต้นต้องเป็นพวงมณี หลงลับแล ครับ
ไปได้กิโลเท่าเลยคันนี้นะ
สามสิบจ้า อันนี้ฮะ
โอ้
อันนั้นโนโน่ปะจ๊ะเหม็นๆนะบ่
อันนี้โนโนตรงตวงตำหุ่งบ่คะอันนี้นะ
แม่
นี่ค่ะปลา
ปลาร้านัว
ผ่านถังปลาร้าหอมเลย หอมน้ำลายไหล เอาไหมคะเอาไหม
ปลาร้านัว
อันนี้กิโลเท่าไหร่วะอันนี้นะ
ห้าสิบ
อันนี้นะเป็นแต่แซ่บเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้หกสิบป่ะจ๊ะถุง
อันนี้ได้สะอันนี้ได้สะ
สามสิบ
สามสิบบาทสองถังนี่นะ เอากิโลหนึ่ง
เอาเลย
เอาเอาสองอย่าง
อันนี้บอก
อืมก็อันนี้รวมเดียวเอาไปตำหุ่งอะนะ
ผสมเดียวบอก
ยังอยู่ ยังอยู่เหรอ
ตำหูก็เอาตัวนั้นแล้ว
บ่มีเอาสองอย่างรู้แล้วมันเปื่อยเหยนะโอ้
อันนี้ปลาบดเนี่ย
บ่
มันละมุ่น อันนี้ไม่ได้บดแต่เราผสมกันก็ได้
เข้มแห้งบ่ค่ะนี่นะ
ไม่ว่าอันนั้นเหรอผสมกันก็ได้
บ่เออผสมตัวนั้นนะ อืมเพราะอันนั้นเพราะมันหมุนพูดอะนะ
ปลาบดนี่ปั้น ปั้น บดกว่านี้
อันนี้คือหนังเค็มนะคะหนังเค็มมัดเท่าเลยค่ะนี่
อันนี้มันละร้อยครับ อันนี้สี่สิบบาท
หนังหนาดีแท้เนาะหนังเค็มนะ แต่ว่ามีแต่แห้ว คนแก่ไม่ <laughs> อยากกินหนังเค็มแต่ไม่มีฟัน อันนี้คือถั่วต้มนะคะ ถั่วต้มถุงละสิบบาทค่ะ ถูก จะมีร้านปลาตั้งโกค่ะ
ร้อนเลย
ร้อนๆเลยถุงละสิบบาทเนาะ
ห้าบาทก็ม
ห้าบาทก็มีสิบบาทก็มี
ี
นี่ที่ทำสดๆเลยนะคะทำ ทอดสดๆเลยขายสดเลยค่ะ แตงมะละกอผัก
แล้วก็ลูกละซาวเลยจ้า
มะละกอลูกละยี่สิบนะคะ แตงก็ถุงละยี่สิบบ่คะ
แตงก็ยี่สิบแล้วจ้า
แตงก็ยี่สิบถูกค่ะถูก
ถูกนะคะ วันนี้ขายเลด้วยนะคะ
นี่นะคะ วันนี้ขายเลบ่คะ
ส่วนพรุ่งนี้ไม่มานะคะ วันนี้ขายเลค่ะพรุ่งนี้ไม่มา
อ๋อพรุ่งนี้ไม่มาเนาะวันนี้ขายเลยขายให้หมดเลยเนาะ
ใช่ ค่ะขายให้หมดเลยค่ะ วันนี้น่ะ
ค่ะขายให้หมดเลยผักทุกอย่างนะคะ ถูก
คนโอ้คนขายไม่ได้
ปลาก็มีมะเขือเทศก็มีพริกก็ถุงละยี่สิบบาทเนาะพริก เห็ดนะคะ เห็ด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  อันนี้คือเห็ดปลูกค่ะ เห็ดปลูก
อันนั้นคือเห็ดกระด้างค่ะนั่นน่ะ
อันนี้ก็เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู เห็ดบดนะคะ ปลูก นี่
เออ
ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ
ไอ้ไม่ไปซื้อเขาเด้อ
เดี๋ยวเราซื้อเผลอ
นี่เราซื้อกระเป๋าใหม่เหรอ
เสื้อผ้าเด็กค่ะ กระเป๋า
เราแบบว่าเราไปซื้อกระเป๋าเธอใหม่เหรอ
อันนี้ราคาได้เลยคะอันนี้นะ ซอก กองละสิบบาทบอ ซื้อหนึ่งกอง นี่นะคะ ซื้อซอกมหาจรรย์ค่ะ ไปขีดมดขีดแมลง
ฮะ อีกทีเลย
ตลาดน้อยๆค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ ตลาดวันพุธจะมาทุกวันพุธนะคะ ที่บ้านกกตูมค่ะ จะมีแตงโม เอาร้านป่ายังมีมาเนาะ
หวานทุกหน่วยครับชิมได้เลยชิมได้เลย
นี่คือแตงโมนะคะแตงโมสับปะรด
กับรสท่าอุเทนหวานหวาน
ว้าสับปะรดนะคะขนมตามันนั่น
ฮะ
เลาะแล้วไม่ต้องเอาตาเอาเลยเนาะ
ห้วย ไปไปล่อออกตาบ่
จ่าตื้อ
มีตามันอันมีตาเลิกนะ
เอามันท่าอุเทนไม่ใช่มักรถบ้านเรา
ค่ะ อ๋อมันถ้าอุเทนแล้วมันจะไม่มีตาเลยบ่
ไม่มีตาค่ะ
ปอกแล้วอันนั้นเลยเนาะ
บอกแล้วกินได้เลยค่ะ
ปอกแล้วกินได้เลย
หน้าแบบแบบช่ำๆนั่นแหละค่ะ กินได้เลย
อันนี้ถุงละยี่สิบหรือลูกละยี่สิบคะเนี่ย
ลูกละซาวค่ะ
ลูกละซาวค่ะฉ่ำมากเลยนะคะ
กินเลยค่ะจิ้มชิมได้ค่ะ ซื้อก็ได้ค่ะ
ซื้อก็ได้ค่ะซิมก็ได้ค่ะขายปอกให้เลยเนาะ
ขายค่ะ ปอกได้ค่ะ
โอ้ย
ถ้าจะรอก็ปอกให้ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่รอก็ปอกเองได้ค่ะ
นี่นะคะคือที่ตลาดค่ะ
โอ้คนช่วยเราโมโป้เลยมันไม่เป็น
ซื้อได้ ปอกให้เลยพ่อค้าปอกให้เลยแตงโมลูกเท่าไหร่คะแตงโม
เอาลูกละสิบบาทซาวบาทจ้ะ ลูก
ลูกละสิบบาทยี่สิบบาท
จ้าลูกละสิบบาทยี่สิบบาทค่ะ
โอ้ นี่นะคะแตงโมลูกละสิบบาทยี่สิบบาท
รับประกันค่ะความหวานค่ะ
ใหญ่ยี่สิบเล็กสิบบาทบ่คะ
จ้าจ้า
เอาเอาใหญ่ขนาดนี้นะยี่สิบบ่
อ๋ออันนั้นอันนั้นไม่ใช่ค่ะอันนั้นสี่สิบบาทค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อค่ะค่ะคิดว่าใหญ่ขนาดนี้ยี่สิบ
อ๋ออันนั้นอันนั้นจัมโบ้แล้วค่ะ
อ่าเลือกเอาสินาเดียอยากได้อะไร
ครับผม
เอาลูกหนึ่งค่ะเอาเลือกลูกสวยๆเนี่ยลูกเลือกสุกๆนะ
ก็เลือกเลยค่ะสิบบาทเองครับ
สิบบาทค่ะ แตงโมลูกละสิบบาทนะคะ
เออดีเลยเออ
นี่เด้นี่ลูกอันนี้
เอาเลยค่ะสิบบาทเก้าบาทจ้าบางนัดสิบห้าบาท คุณแม่ของคุณแม่เหรอ วันทุกพออ้าว ครบหรือยัง
สับปะรดหวานฉ่ำนะคะโลละยี่สิบบาทค่ะถ้าเป็นลูกก็ลูกละ
ชิมได้นะคะชิมได้ค่ะ
สิบบาทนะคะ
ข้าวอุเทนค่ะ
อันนี้
ไม่เอา
ฮะ
เอาเลือกอะไรไม่รู้แตงโมนะ
เอาอีเวนไม่เลอะเธอเดี๋ยวเลอะ
ไหนอ๋อแดงทุกลูกจ้าแดงทุกลูก
เอาเขา เอาเลือกให้แน่พ่อค้าเลือกให้แน่
เอาจากหน่อย
เอาหน่วยเดียวค่ะ
ไม่ค่อยนะไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องเลาะเหรอ
เออ
เอาหน่วยเดียวเด้อ
โมละเศร้าเหรอ
โบแมนค่ะ
โลละยี่สิบ
อันนี้เป็นโลค่ะเท่าไหร่ล่ะ สามโลบ่
เนื้อหนาๆถึงเนาะ
ห้าสิบบาท
อืม นี่นะคะแตงโม
เอาลูกเท่าไหร่นะ
แดงทุกลูกเอาลูกละสิบบาทค่ะ
อาจ้าสิบบาทจ้า
ค่ะอันนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ